มากันที่น้ำจิตน้ำใจและความช่วยเหลือนะครับนอกจากคนไทยนะครับมีน้ำใจหลั่งไหลให้กับคนไทยด้วยกันเองแล้วนะครับต่างชาติก็เช่นเดียวกันนะครับอย่างวันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยได้รับมอบสิ่งของเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้จากรัฐบาลญี่ปุ่นนะครับท่านนายกเองก็ได้กล่าวขอบคุณทั้งรัฐบาลญี่ปุ่นและพี่น้องชาวญี่ปุ่นนะครับที่แสดงความห่วงใยและสนับสนุนประเทศไทยในทุกๆโอกาสด้วยครับ
ค่ะ
โดยนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้พบหารือกับนายโอตากะมาซาโตะเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยในโอกาสรับมอบสิ่งของบรรเทาทุกข์เพื่อความช่วยเหลือฉุกเฉินแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้จากรัฐบาลญี่ปุ่นผ่านองค์การความร่วมมือระหว่างประเทศของญี่ปุ่นหรือว่าไจก้า สำหรับสิ่งของที่นำมามอบให้นะครับก็ประกอบด้วยเต็นท์ขนาดใหญ่เนี่ย150 หลังแผ่นรองนอนผ้าห่มพลาสติกกันน้ำถังน้ำพลาสติกและเครื่องกรองน้ำรวมมูลค่ากันแล้วนะครับกว่า 7,100,000 บาทโดยทั้งหมดจะถูกนำและส่งมอบไปยังศูนย์อำนวยการช่วยเหลือเครือข่ายวายุภักษ์กระทรวงการคลังเพื่อที่จะไปแจกจ่ายให้กับผู้ประสบภัยในพื้นที่ต่อไปครับ ด้านนายกรัฐมนตรีก็ได้กล่าวในนามของรัฐบาลไทยและประชาชนชาวไทยแสดงความซาบซึ้งใจต่อรัฐบาลญี่ปุ่นพร้อมกับชื่นชมในความรวดเร็วและจริงใจของฝ่ายญี่ปุ่นสะท้อนถึงความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นระหว่างสองประเทศซึ่งนายกรัฐมนตรีเน้นย้ำนะครับว่าสิ่งของช่วยเหลือทั้งหมดจะถูกนำส่งไปยังพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบโดยเร็วที่สุด ขณะที่หัวหน้าสำนักงานใจกล้านะครับก็ได้กล่าวด้วยว่าไทยและญี่ปุ่นต่างเคยช่วยเหลือกันในยามวิกฤตมาโดยตลอดเช่นความช่วยเหลือของไทยต่อญี่ปุ่นในช่วงเหตุการณ์แผ่นดินไหวขณะที่ญี่ปุ่นเองก็เคยให้การสนับสนุนไทยในเหตุการณ์สึนามิเมื่อปี 2547 และอุทกภัยใหญ่เมื่อปี 2554 ซึ่งเป็นการตอกย้ำว่าพร้อมช่วยเหลือกันเสมอครับ